ค่ะ
การเลือกตั้งกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ มาดูเรื่องของการตรวจสอบความโปร่งใสของนักการเมืองครับ การเลือกตั้งกำลังจะเกิดขึ้นแล้วสำนักงานปปช
อืม
เขามีกลไกในการตรวจสอบสร้างระบบการเมืองให้มีความโปร่งใสก็มีการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
ค่ะ
กระบวนการขั้นตอนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านนิวัติไชยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปชมาพูดคุยกันครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับผมครับ
ค่ะ ท่านคะ การเลือกตั้งที่ใกล้กำลังจะมาถึงแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยทางสำนักงานปปช มีกลไกการตรวจสอบยังไงบ้างในเรื่องของความโปร่งใสนะคะทำไมจะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินด้วยคะ อยากให้ท่านช่วยอธิบายให้ฟังค่ะ
ก็ในการเลือกตั้งนะครับด่านแรก ก็จะมีการสรรหาบุคคลนะครับที่จะมา เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ว่าจะมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือจะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีหรือแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นกลไกที่จะคัดเลือกเนี่ยคือคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ได้มีการ สรรหามาได้นะครับแล้วก็มารับตำแหน่งแล้วเนี่ยคราวนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของปปชเนื่องจากเขาจะถือว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นเจ้าที่ของรัฐแล้วเพราะฉะนั้นกรณีบุคคลเหล่านี้ที่เข้ามาสู่การเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับมันก็จะมีกลไกในการสร้างระบบรีเช็คหรือตรวจสอบ หรือการ declare ตัวเองนะครับ ซึ่งหลักการการตรวจสอบทรัพย์สินในความจริงมีมาตั้งแต่เดิมเป็นปปป
ค่ะ
นะครับปปปเนี่ยนะครับ แล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยจนกระทั่งรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มีพรบปปชปี สี่สิบสอง ก็กำหนดว่าให้มีองค์กรคือคณะกรรมการปปชเนี่ยยังคงทำหน้าที่ในการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของเจ้าหน้าที่ของรัฐพร้อมทั้งบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหลักการในการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินเนี่ยเพื่อแสดงให้เห็นว่าตอนที่ขาเข้า คุณมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย คุณมีอะไรอยู่บ้านในมือคุณ
ครับ
ค่ะ
เช่นมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินมีหุ้นมีที่ดินหรือมี หนี้สินอย่างไรบ้างรวมทั้งภรรยาหรือสามีนะหรือคือคู่สมรสนั่นเองกับบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเพราะอาจจะถือครองทรัพย์สินแทนตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐได้นะครับก็เป็นการ
ค่ะ
สกรีนก่อนนะครับสกรีนก่อนว่า เวลาที่เขาพ้นตำแหน่งหรืออยู่ระหว่างตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะมีทรัพย์สินอะไรที่เพิ่มเติมมานอกเหนือจากนั้นเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการ declare ตัวเองก่อนเข้ามานี่ก็เป็นมาตรการอย่างหนึ่งในเชิงป้องปรามนะครับ
ค่ะ
เพื่อสร้างระบบให้รู้ว่า บุคคลที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับหลังจากที่ดำรงตำแหน่งไปแล้วระยะหนึ่งนะครับจะต้องถูกตรวจสอบหรืออาจจะถูกกล่าวหาร้องเรียนว่ามีทรัพย์สินอะไรเพิ่มเติม การยื่นบัญชีก็จะเป็นการฐานข้อมูลเบื้องต้นที่นายจะไปตรวจสอบดูครับ
ค่ะ
ครับ พูดถึงเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนักการเมืองเนี่ย มีประเด็นหนึ่งครับ คือการต้องให้คู่สมรสเนี่ยยื่นด้วยนะครับ คู่สมรสนี่จำเป็นต้องจดทะเบียนสมรสด้วยไหมครับ
แต่เดิมเนี่ยรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ หรือปี ห้าสิบ ที่ผ่านมาเนี่ยรวมทั้งพรบปปชเนี่ยคำว่าคู่สมรสก็หมายถึงคู่สมรสตามประมวลกฎหมายแพ่ง
ครับ
นะครับก็คือหลักการว่าต้องจดทะเบียนสมรสกัน
ค่ะ
เป็นผู้ที่อยู่กินกันตามกฎหมายถึงจะยื่นบัญชีแต่ปรากฏว่าในกระบวนการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของการเมืองหรือเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงเนี่ยพบว่ามีการหย่าร้างกัน
ครับ
อืมค่ะ
แต่ยังอยู่ด้วยกันนะครับหรือว่าไม่จดทะเบียนสมรสกันปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นมาเหมือนกับว่าเขาต้องการจะหลบเลี่ยงการยื่นบัญชีต่อปปช
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ ที่กำหนดคำว่าคู่สมรสเนี่ยรวมทั้งพรบปปชเนี่ยจึงได้มีการกำหนดคำว่าคู่สมรสให้หมายความรวมถึงคู่สมรสที่ไม่ได้จดทะเบียนตามที่คณะกรรมการปปชประกาศกำหนดและปปชก็ได้มีการประกาศกำหนดว่าคู่สมรสนะครับที่ไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยมีความหมายถึงยังไงก็คือหนึ่งมีการจัดงานมงคลสมรส
ค่ะ
ครับ
ในแต่ละประเพณีเช่นอิสลามคริสต์หรือศาสนาพุทธแต่งงานกันในลักษณะไหนนะครับไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนแต่ปรากฏว่ามีการจัดงานจัดพิธีนะครับคนรู้เห็นสองนะครับแสดงตัวว่าคนนี้เป็นคู่สมรส
ครับ
อย่างออกหน้าออกตาเช่นพาไปงานเลี้ยงพาไปบ้านเพื่อนพาไปอะไรทำให้คนอื่นเขารู้กันทั่วนะครับว่าคนคนนี้เป็นภรรยาหรือเป็นสามีของเจ้าหน้าที่ของรัฐคนนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับหรือว่ามีสถานะความเป็นอยู่ที่ร่วมกันเช่นประกอบธุรกิจหรืออยู่ร่วมกันที่บ้านนั้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นชี้ให้เห็นว่ากินไปถึงความหมายของว่าคู่สมรส
ครับ
ที่ไม่ได้จดทะเบียนด้วยรวมทั้งกรณีที่จดทะเบียนสมรสแล้วหย่าแต่ยังอยู่ด้วยกันอยู่
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นคู่สมรสตามความหมายนี้ด้วยนะครับ
อืมครับ
นะ
ค่ะ
ถ้านักการเมืองไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของคู่สมรสมีความผิดไหมครับ
มีความผิดครับนะฮะถือว่ากรณีเป็นการจงใจไม่ยื่นบัญชีเช่นเช่นเดียวกับของตนเองเลย
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
จงใจไม่ยื่นบัญชีนี่มีโทษนะครับซึ่งมีทั้งโทษตามกฎหมายอาญากรณีจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับหรือกรณีที่ส่งไปยังศาลโดยเฉพาะถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยส่งไปยังศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับผมต้องห้ามไม่ให้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเลยนะครับถ้าศาลลงว่ามีเจตนาที่จะไม่ยื่นบัญชีครับเช่นเดียวกับตัวเองเลยครับ
ครับ ครับ
อืม ค่ะ อันนี้รวมถึงบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับรวมถึงบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยแต่ความจริงแล้วความหมายของมันมากกว่านั้นอีกนะครับ
อา ค่ะ
เป็นทรัพย์สินของตนแต่ให้บุคคลอื่นถือครองแทน
อ
อืม
ื
ครับ
ใครก็ได้ถือครองแทนแต่ตัวเองเอาทรัพย์สินโยกย้ายไปอยู่กับตัวบุคคลอื่นนะครับถ้าไม่ยื่น
มค่ะ อันนี้จะ ค่ะ
ก็ผิดเหมือนกัน
ค่ะ อันนี้มันจะดูได้จากระยะเวลาไหมคะท่านเลขาคะว่า เอ๊ะ เอ่อ โอนไปให้เป็นของคนอื่น ช่วงไหนเมื่อไหร่ถึงจะนับว่าเป็นการโอนไปให้คนอื่นแบบว่าถือครองแทนแบบนี้ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยมันต้องโอนก่อนหน้านั้น
ครับ
อืมค่ะ
นะครับ แต่แม้แต่โอนก่อนหน้านั้นแต่ระหว่างดำรงตำแหน่ง
ค่ะ
อยู่ระหว่างการยื่นบัญชีและถูกตรวจสอบพบว่าที่โอนไปก่อนหน้านั้นน่ะเป็นการมอบให้ถือครองแทนนะความจริงตัวเองเนี่ยยังมีผลประโยชน์ยังมี
อืม
อะไรที่ เข้าไปกำกับดูแลได้ในทรัพย์สิน
ค่ะค่ะ
ครับ
ของตัวเองครับ
อืมค่ะ
อืมครับ
ก็เข้าข่ายเหมือนกันว่าเป็นการซุกซ่อนทรัพย์สินเหมือนกัน
อ่าแสดงว่าครอบคลุมเลยนะอันนี้นี่หนีไม่ได้เลยนะคะ
อา ครับ อา นะครับก็มี
ครับผม
<laughs>
การตรวจสอบมากขึ้น
ครับ
ใช
นะครับแล้วเรื่องของตำแหน่งของผู้ที่มีหน้าที่ในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปชล่ะครับ
่ใช่
ใครมีหน้าที่ยื่นบ้างครับ
ตำแหน่งนี้จะมีสองกรณีครับ
ครับ
กรณีแรกเนี่ยเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติเลย
อืม
คือปปชไม่ต้องประกาศกำหนดเลยกฎหมายเขียนไว้เองเลยว่าใครบ้างที่มีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีซึ่งกำหนดไว้อยู่ในมาตราหนึ่งร้อยสองนะครับแห่งพรบปปชปีหกหนึ่งเนี่ยว่าหนึ่งก็คือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคำว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหมายถึงใครสสสว
ครับ
นายกรัฐมนตรีข้าราชการการเมืองนะครับผมตามกฎหมายว่าด้วยการเมืองข้าราชการฝ่ายรัฐสภาตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการฝ่ายรัฐสภา
ค่ะ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระในที่นี้ก็หมายถึง พวกกรรมการองค์กรอิสระเช่น
อืม
คตงคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับกรรมการสิทธิ์กรรมการการเลือกตั้งแม้กระทั่งกรรมการปปชเอง
ค่ะ
เหล่านี้นะครับผมก็มีหน้าที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินแต่ในส่วนของกรรมการปปชเนี่ยจะยื่นทรัพย์สินต่อวุฒิ ยื่นต่อวุฒินะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปปชก็จะตรวจสอบเฉพาะตำแหน่งอื่นที่กำหนดเอาไว้
อืม
แล้วก็เป็นข้าราชการตุลาการตั้งแต่อธิบดีผู้พิพากษาขึ้นไปอัยการตั้งแต่อธิบดีอัยการขึ้นไป ผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงคำว่าผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงนี่หมายถึงหัวหน้าส่วนราชการที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล
ค่ะ
ครับ
เช่นปลัดกระทรวงนะครับ ปลัดกระทรวง หัวหน้าส่วนราชการผู้ว่าราชการจังหวัดอธิบดีอย่างนี้เป็นต้นถือว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงนะครับรวมทั้งตำแหน่งอื่นที่กฎหมายกำหนดให้มีหน้าที่ยื่นบัญชีต่อปปชด้วยเช่นเลขากสทชเนี่ย
ค่ะ
ครับ
กฎหมายของกสทชกำหนดว่าให้เลขาธิการมีหน้าที่ยื่นบัญชีต่อคณะกรรมการปปชอันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายอื่นกำหนดนะครับแล้วก็ผู้บริหารท้องถิ่นรองผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยผู้บริหารท้องถิ่นแล้วก็สมาชิกสภาท้องถิ่นตามที่ปปชกำหนดซึ่งปปชก็ได้มีการประกาศกำหนดแล้วว่าก็มีนายกนะครับมีรองนายกมีเลขานายกนะครับที่ต้องยื่นบัญชีต่อปปชอันนี้เป็นไปตามประกาศคณะกรรมการปปชอีกกรณีหนึ่งครับนอกจากมาตราหนึ่งร้อยสองเนี่ยคือมาตราหนึ่งร้อยสามมาตราหนึ่งร้อยสามเนี่ยเป็นกรณีที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ กฎหมายไม่ได้กำหนด เอาไว้แต่คณะกรรมการปปชพิจารณาและวิเคราะห์และเห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่มี
ค่ะ
อยู่ในตำแหน่งที่มันสุ่มเสี่ยง
ครับ
ต่อการแสวงหาผลประโยชน์ได้
อืมค่ะ ค่ะ
ก็ไปประกาศกำหนดเพิ่มเติมปัจจุบันเราก็มีการประกาศกำหนดรองหัวหน้าหน่วยงานหรือรองผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง ทั้งหมดมีหน้าที่ยื่นบัญชีรวมทั้งตำแหน่งอื่นๆอีกนะครับ
ค่ะ
ที่ประกาศไปแล้วครับ
อืมครับเอ๊ะคนเหล่านี้เขาจะอ้างได้ไหมครับว่าไม่ทราบข้อกฎหมายตรงนี้แล้วลืมยื่นอะไรแบบนี้เคยมีไหมครับแบบนี้
ค่ะ
ปกติมีประจำครับว่าลืมยื่นเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะมันเป็นไปได้
ค่ะ
ถ้าจำไม่ได้ว่าเขาดำรงตำแหน่งเมื่อไหร่พ้นเมื่อไหร่เพราะบางทีไม่มีคนเตือน
ครับ
หน่วยงานเขาไม่ได้เตือนนะครับเพราะฉะนั้นตามกฎหมายใหม่เนี่ยจึงเขียนชัดครับว่าถ้าบุคคลเนี่ยหลงลืมเนี่ยให้ปปช.ต้องแจ้งมีหนังสือแจ้งครับว่าเขามีหน้าที่ต้องยื่นเพราะฉะนั้นพอแจ้งไปแล้วคราวนี้ถือว่าเขารู้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมายื่นนะหลังจากพ้น ปกติเนี่ยถ้าเขาครบเอ่อเขาครบกำหนดที่ต้องยื่นบัญชีเนี่ยเขาต้องมายื่นภายในหกสิบวัน
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเขาละเลยไม่ยื่นเรามีหนังสือแจ้งเตือนไปเขามีเวลาประมาณอีกสามสิบวัน
อืม
และขยายได้อีกสามสิบวันที่จะมายื่น
ครับ
ค่ะ
นะครับนะเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เออ
มันมีกรอบเวลาแล้วว่า กรอบเวลาไหนที่คุณต้องยื่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
นะและเวลาไหนถ้าคุณลืมนะครับเราจะต้องมีหนังสือแจ้งเตือน
โอ้ ฮะ
นะเพราะฉะนั้นการแจ้งเตือนเนี่ยเขาต้องรู้ตัวแล้วต้อง
ค่ะ
ครับ
มายื่นแล้วครับผม
อืม
โอ้ครับแหมงานปปชก็หนักนะฮะทั้งตรวจสอบแล้วก็ต้องทวงถามด้วยนะฮะ
ดีเลย <chuckles> ใช่ใช่แต่จะดีค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการทำจดหมายไปเตือนเนี่ยจะดีมาก
ถูกต้องครับ
เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะถ้าทำเองหรือทำคนเดียวไม่มีใครทำให้นะอาจจะลืมได้นะคะ
อืมบางทีลืมจริงๆฮะ
ใช่ค่ะไอ้ค่ะ
ใช่ครับ
อยากให้ท่านช่วยเอ่อเน้นย้ำในเรื่องของระยะเวลานิดนึงนะคะว่าระยะเวลาที่จะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเนี่ยค่ะเข้ารับตำแหน่งพ้นจากตำแหน่งจะต้องมีระยะเวลาอะไรยังไงต้องยื่นเอ่อเมื่อไหร่ยังไงให้ท่านช่วยเน้นย้ำนิดนึงค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ก็ปกตินะครับถ้าเป็นบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งตามมาตราหนึ่งร้อยสองนะครับเช่นนักการเมืองผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ผู้ดำรงตำแหน่งองค์กรอิสระพวกนี้มาจากกระบวนการสรรหา
ค่ะ
นะครับรวมทั้งผู้บริหารท้องถิ่น ตำแหน่งอะไรที่มาจากกระบวนการสรรหามันจะมีวาระเพราะฉะนั้นวาระนี้กฎหมายจึงกำหนดว่าให้ยื่นกรณีเข้ารับตำแหน่งและพ้นจากตำแหน่ง นะครับ
ค่ะ
ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีการแต่งตั้ง นะครับมีวาระการดำรงตำแหน่งก็จริงแต่อาจจะอยู่ถึงเกษียณ นะเพราะฉะนั้นในตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะครับก็จึงบอกว่ายื่นเข้ารับตำแหน่ง พ้นจากตำแหน่งและทุกสามปี
ค่ะ
ที่ดำรงตำแหน่งเพราะฉะนั้นยื่นหลายช่วงหน่อย
ค่ะ
เช่นการเป็นปลัดกระทรวง ถ้ามาเป็นปลัดกระทรวงก็ยื่นขณะดำรงตำแหน่งถ้าเป็นปลัดกระทรวงครบสามปีก็ยื่นทุกสามปีถ้าเป็นปลัดกระทรวงเลยสามปีไปและไปพ้นในปีที่ห้าก็ยื่นตอนพ้นในปีที่ห้าอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าระดับปลัดกระทรวงเนี่ยอาจจะยื่นสามครั้ง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
ครับ พอพูดถึงเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินแล้วเนี่ย สงสัยกันต่อแล้วครับว่ายื่นแล้วเนี่ยปปช ทำยังไงต่อครับกระบวนการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินเรามีกระบวนการตรวจสอบยังไงครับ
มันก็จะมีตำแหน่งที่ว่าพอยื่นมาแล้วนี่กฎหมายกำหนดว่าต้องนำไปประกาศเปิดเผยด้วย ก็คือต้องนำแบบบัญชีของเขาไปประกาศเปิดเผยให้สาธารณชนสามารถเข้ามาตรวจสอบดูได้
ครับ
ปปช.ก็ได้มีการกำหนดแล้วว่ากรณีบัญชีใดบ้างนะครับผมที่กฎหมายกำหนดเนี่ยเช่นนักการเมืองตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกรรมการองค์กรอิสระผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยอันนี้ต้องประกาศเปิดเผยไว้ในเว็บไซต์ของปปช.นะครับหรือประกาศที่ปปช.เนี่ยนะครับให้เข้ามาตรวจสอบได้มาดูเลยเขามีทรัพย์สินอะไรยังไงนะครับ ภายใต้กรอบเวลาที่กำหนดไว้นะฮะ
ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นก็ จะมีการเก็บเอาไว้ตรวจสอบ ทุกบัญชีเนี่ยที่ยื่นเข้ามานะครับ
ครับ
จะเก็บและเอาไว้ตรวจสอบว่ากรณีที่คุณยื่นมาเนี่ย ถูกต้องมีอยู่หรือเปล่าเช่นเขาแสดงว่ามีพระไหมเราก็จะตรวจสอบว่าเขามีพระตามที่เขาแสดงจริงหรือไม่เขามีเงินล้านหนึ่งเราก็จะไปตรวจสอบว่าเขามีเงินล้านหนึ่งไหมมีการฝากบัญชีไว้อยู่เท่าไหร่
อื ม ค่ะ ค่ะ
มีรถมีบ้านตามที่เขายื่นไหมตรวจสอบเชิงข้อมูลถ้ามีตรงตามนั้นก็โอเคครับ
ครับ
ค่ะ
เว้นแต่ปรากฏว่ามีกรณีเหตุสงสัยหรือมีใครร้องเข้ามาว่านอกจากที่เขายื่นแล้วก็ยังมีบ้านอีกหลังหนึ่งแต่ไม่ได้ยื่นอันนี้เราก็จะต้องไปตรวจสอบว่าจริงไหมก็แสดงว่าเป็นการจงใจไม่ยื่นบัญชีต่อปปช.ในเรื่องบ้านที่ไม่ได้แสดงเอาไว้
โอ้ ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นการตรวจสอบหลังจากนั้น เมื่อมีกรณีที่เขาพ้นจากตำแหน่งหรือต้องยื่นทุกสามปีที่อยู่ในตำแหน่ง เราก็จะนำบัญชีที่ยื่นครั้งหลังสุดมาเปรียบเทียบกับครั้งแรกว่ากรณีที่เขายื่นเนี่ยมีอะไรบ้างทรัพย์สินหรือหนี้สินอะไรบ้างที่มันเพิ่มขึ้นหรือหนี้สินที่มันลดลงไป เพื่อมาเปรียบเทียบว่าช่วงระยะเวลาการดำรงตำแหน่งสามปีเช่นสามปีเนี่ยนะครับ เขาได้รับเงินเดือนแค่เนี้ย นะครับมีรายได้อื่นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินที่เขาจะต้องเสียภาษีเนี่ยเราดูจากฐานภาษีเขาที่เสียได้แต่ละปีเสียภาษีเท่าไหร่จะมองเห็นว่าเขามีเงินเดือนเท่านี้ถ้าเกิดมันมีเงินงอกเกินกว่าที่เขาพึงจะได้รับอันนี้เราก็จะตั้งข้อสงสัยแล้วว่าเอ๊ะ
ค่ะ
มันอาจจะได้มาโดยไม่ชอบมั้ง
ครับ
อืม
หรือเป็นกรณีอาจจะทุจริตมีการถวายให้ประโยชน์ไหม นะอันนี้เป็นการตรวจสอบในในอีกลักษณะหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตรวจสอบเปรียบเทียบเขาเรียกตรวจสอบเปรียบเทียบครับผม
ครับ อ๋อ ครับเอ๊ะ
ค่ะ
มีบางถ้อยคำเนี่ยที่เราเห็นในข่าวบ่อยๆครับท่านครับ คำว่าร่ำรวยผิดปกติเนี่ยดูกันยังไงครับ
อืม ค่ะ
ใช้เกณฑ์อะไรวัดครับว่าคนคนนี้มีพฤติการร่ำรวยผิดปกติฮะ
ร่ำรวยปกติเนี่ยมีอยู่สองกรณีนะครับกรณีแรกเกิดมาจากการเปรียบเทียบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของเจ้าหน้าที่รัฐและพบว่ามีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น
ครับ
หรือมีหนี้สินลดน้อยลง ผิดปกติคำว่าผิดปกติหมายความว่าปีนึงคุณมีรายได้ล้านหนึ่งแต่อยู่ๆพอสิ้นปีเนี่ยคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณห้าล้าน
ครับ อ่า
อืม
ไอ้สี่ล้านบาทที่มันเออไอ้ห้าล้านบาทที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
มันมีเหตุน่าสงสัยแล้วเพราะเปรียบเทียบบัญชีแล้วว่า มันน่าจะร่ำรวยก็จะเข้าสู่โหมดการร่ำรวยผิดปกติ
ครับ
ค่ะ
นะครับจากการตรวจสอบบัญชีเนี่ยเข้าสู่ฐานว่าตั้งเรื่องเป็นการร่ำรวยผิดปกติเลย
อืม
นะครับนะอีกกรณีหนึ่งมีการร้องเข้ามาว่าข้าราชการคนนี้หรือผู้ดำรงตำแหน่งคนนี้มีทรัพย์สินมาก
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นการร้องเรียนกล่าวหาว่าร่ำรวยผิดปกติได้เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
นะครับก็จะเข้าสู่โหมดการไต่สวนเรื่องร่ำรวยนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เจ้าหน้าที่รัฐยื่นบัญชีก็จะไปต้องตรวจสอบเกี่ยวเรื่องทรัพย์สินเป็นฐาน
อืม ค่ะ
ว่าเขามีอะไรและสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นเนี่ยมันร่ำรวยจริงหรือไม่อย่างไรครับ
ครับ อา อาครับ
ค่ะ
แล้วลดลงมากกว่าผิดปกตินี่มีไหมครับ
<chuckles>
ลดลงเกิน
หนี้สินฮะหนี้สินลดน้อยลงผิดปกติ
อ๋อครับ
อา
ก็คือว่าอยู่ๆหนี้สินเนี่ยมันเคยมีล้านแต่อยู่มันลดน้อย
หายไป
อ๋อ
ลงไป
ค่ะ
ครับ
หายไปถ้าหนี้สินมันหายแสดงว่าเขาต้องมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ
เออ ครับ
อืม
ครับในนิยามคำว่าร่ำรวยมันเลยเขียนว่าหนี้สินลดน้อยลง
อ๋อ
อ
ครับ
อืม ครับ
ืม
ไม่ใช่รายได้ลดลงนะครับ ตอนแรกก็นึก
ไม่
<chuckles>
ว่าเอ๊ะรายได้ลดลงนี่จะโดนด้วยไหม
ใช่ครับไม่ใช่ครับเป็นหนี้สินครับ
อาค่ะ
นะครับ
รายได้ลดลงก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นการฟอกเงินไปไหม
อ๋อ
อื
เดิมปกติคุณมีราย
ครับ
ม
ได้เท่านี้แต่อยู่ๆทำไมรายได้ถึงหายไปอันนี้อาจจะเป็นคือปปช.ก็จะสติ๊กทุกเรื่องอะครับ
ค่ะ ตายแล้ว ปปช. ทำหน้าที่เครียดเลยนะคะ
หนักเหมือนกันนะครับ
หนักเหมือนกัน หนักเหมือนกัน เพราะว่าในเรื่อง
ก็วันนี้มีบัญชีค้างอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบัญชีนะครับพยา
โอ้
โอ้โฮ
ยามจะเคลียร์อยู่
ครับ
<chuckles> ยิ่งเรื่องเงินเงินทองทองนี่ก็ลำบากเหมือนกันค่ะ ทีนี้ค่ะท่านเลขาคะ ถ้าเกิดว่าแหมพอรู้แล้วเนาะว่าระยะเวลาในการยื่นทรัพย์สินหนี้สินอะไรยังไงเมื่อไหร่ แต่ถ้าเกิดว่ามีบุคคลที่แบบไม่ยื่นบัญชีรายทรัพย์สินและแล้วก็พวกหนี้สินต่างๆ หรือว่ายื่นแล้วแต่เป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงแบบนี้ค่ะ มันจะมีผลอะไรไหมคะ หรือว่าจะมีโทษร้ายแรงขนาดไหนคะ
เราก็จะต้องวินิจฉัยก่อนครับหนึ่งประการแรกนะครับ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ยื่นหรือเราตรวจสอบเพราะว่าเขายื่นเท็จเราจะแจ้งข้อหาให้เขาชี้แจงก่อน
ค่ะ
นะครับถ้าเขาชี้แจงฟังได้ไม่เคลียร์แล้วเราเห็นว่าต้องมีพฤติการปกปิดอำพรางหรือจงใจหลีกเลี่ยงไม่ยื่นบัญชีคือต้องมีเจตนาถึงขนาดนั้นเลยนะครับถึงจะผิดก็ได้เราถึงจะมีการยื่นคำร้องเพื่อฟ้องไปยังศาลแต่บุคคลถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกระทำความผิดกรรมการองค์กรอิสระก็ทำผิดผู้บริหารท้องถิ่นจะทำความผิดเนี่ยจะยื่นเรื่องไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อให้วินิจฉัยว่าเขาจงใจไม่ยื่นบัญชีไหมยื่นบัญชีเท็จไหมหรือปกปิดไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าศาลตัดสินว่าผิดจริงนะครับหนึ่งเขาพ้นจากการเป็นที่ของรัฐและห้ามดำรงตำแหน่งใดๆตลอดชีวิต
อืม
สองตัดสิทธิ์ทางการเมืองในการลงคะแนนเสียงก็ไม่ได้จะไปจะไปใช้สิทธิ์ลงเลือกตั้งใครก็ไม่ได้เป็นเวลาไม่น้อยกว่าสิบปีอันนี้เป็นดุลพินิจของศาลจะห้าปีก็ได้สิบปีก็ได้นอกจากนั้นอาจจะยังมีโทษทางอาญาคือจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยครับผม
ค่ะ
ครับโอ้โหโทษก็ร้ายแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็บุคคลที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ และประชาชนล่ะครับจะมีส่วนร่วมในการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินของบุคคลเหล่านี้ได้ยังไงครับ
ค่ะ
คือมีหลายท่านเนี่ยเอ่อรู้แล้วก็ทราบอยากจะแจ้งเบาะแสนะทำไงฮะ
ความจริงประชาชนนะครับหรือสื่อมวลชนเนี่ย เป็น เป็นบุคคลที่สำคัญมากนะครับสำหรับที่ตรวจสอบเพราะปปชเองเนี่ยนะครับเราคงไม่รู้หรอกว่ารัฐมนตรีคนนี้นักการเมืองคนนี้มีบ้านมากที่ไหนมีทรัพย์สินเท่าไหร่มีภรรยาอยู่กี่คนหรือมีสามีกี่คนนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
แต่คนที่อยู่ใกล้เคียงกับเขาเนี่ยหรือผู้สื่อข่าวที่ทราบรายละเอียดเนี่ยนะครับเขาจะมีข้อมูลเพราะฉะนั้นหลายเรื่องมากเลยนะครับที่ประชาชนเนี่ยชี้ช่องเบาะแสมาแล้วไปเอาผิดนักการเมืองได้หรือสื่อมวลชนเนี่ย นะครับไปวิเคราะห์เอ้ยทำไมคนนั้นมีหนี้อยู่นี้คนนี้มีทรัพย์สินอยู่ตัวเนี้ยแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ปปชและไปดำเนินการตามข้อมูลนั้นนะพบว่ามันมีพฤติการอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นผมถึงบอกเลยว่าประชาชนมีส่วนอย่างมาก
ค่ะ อืม
ครับ
รวมทั้งสื่อมวลชนมีส่วนอย่างมากในการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบทรัพย์สินเลยนะครับเพราะว่า วันนี้ประชาชนที่รู้เห็นและใกล้ชิดกับเหตุการณ์อะไรต่างๆเนี่ยทราบดีเนี่ยชี้ช่องเบาะแสเข้ามาที่ปปชได้
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะทั้งในส่วนกลางหรือต่างจังหวัดเบอร์กลางเราก็มีครับหนึ่งสองศูนย์ห้าจำแม่นเลยนะครับหรือเข้าไปใน
ค่ะ
Google เสิร์ชคำว่าปปชมันจะขึ้นมาทันทีเลย
ครับ
พอคลิกเข้าไปอ่ะนะครับมันก็จะเขียนว่ามันมีการชี้ช่องเบาะแสได้แล้ววันนี้เราก็พัฒนาแอปพลิเคชัน ในมือถือด้วย
ค่ะ
ครับ
สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับทั้ง Android นะครับทั้ง iOS ของ iPhone เนี่ยนะครับขอใช้คำว่า เอ็น เอ ซี ซี เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาว่าเป็นแอปพลิเคชันท่านสามารถที่จะร้องเรียนอะไรต่างๆผ่านแอปนี้ได้หมดเลยจะขอปกปิดตัวตนอะไร
ค่ะ
อืม
ต่างๆเนี่ยนอกจากนั้นเรายังมีมาตรการในการคุ้มครองผู้ชี้ช่องเบาะแสด้วย
ค่ะ
นะครับไม่ทราบหรอกครับว่าใครเป็นคนชี้ช่องมาเพราะกฎหมายเขียนเลยว่าต้องคุ้มครองกันนะครับผม
ครับ อืม
ค่ะ
อืมครับท่านครับเมื่อกี้เห็นบอกว่าประชาชนสามารถแจ้งได้เนี่ยในกรณีที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือนักการเมืองคนเหล่านี้เนี่ยมีสมมติผู้ชายเนี่ยมีภรรยาหลายคนมีสองสามคนเนี่ยคือหมายความว่าต้องแจ้งทุกคนใช่ไหมฮะคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม
อืม
ถูกต้องครับถ้าเป็นภรรยา
ฮะ
วันนี้ก็มีรัฐมนตรีบางคนยื่นมาสามคนนะครับภรรยา
อืม โอ้
ครับโอ้โห
<chuckles>
ฮะ คือไม่
ต้องหมดเลยต้องยื่นหมดทุกคน
ไม่ถือว่าผิดศีลธรรมจรรยาเหรอฮะหรือหรือยังไงเขาจะอ้างได้ไหมบอกยื่นคนเดียว
ต้องยื่นทุกคนครับ อันอันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งที่จะต้องไปวิเคราะห์
อ๋อ
ว่าผิดธรรมจรรยาว่าธรรมจรรยาเนี่ยหมายความว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของสังคมเมืองไทยไหมที่มี
ครับ
ค่ะ
ภรรยาหลายคนได้หรือไม่ได้แต่มันจะขนาดจะถึงร้ายแรงต้องถอดถอนไหมอีกกรณีหนึ่งนะครับเพราะมัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีระดับของมันความร้ายแรง
อื
ครับ
อ๋อครับเขาจะมาอ้างไม่ได้ใช่ไหมครับว่าเอายื่นแค่คนเดียวคนนี้เป็นคนหลักเออคนที่เหลือไม่ต้องยื่นอันนี้ได้ไหมฮะ
ม อา
ไม่ได้ครับเพราะกฎหมายมัน
ไม่ได้
อ๋อ
เขียนว่ารวมทั้งที่ไม่ได้จดทะเบียนด้วยแ
ครับ
ค่ะ
ล้วก็บุตรด้วยนะครับ
เอาอืม
บุตรที่เกิดจากภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนนะก็ถือว่าเป็นบุตรนะครับที่
โอ้ โอ้ บุตรทุกคนเลย
คิดถึงว่า
อืม
ครับ
อ๋อ
ครับโอ้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของประชาชนนะฮะที่สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็เอ่อยื่นคำร้องหรือว่าเอ่อแจ้งกับปปชได้นะครับแล้วกรอบ่เวลาในการตรวจสอบล่ะครับมีกรอบกำหนดเวลาไว้ไหมครับว่าปปชเนี่ยจะมีเวลาตรวจสอบสักเท่าไหร่นะฮะบางทีก็บอกว่าเออเวลาตรวจสอบนี่ทำไมบางเรื่องช้าอะไรแบบนี้มีปัญหาตรงนี้ไหมฮะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช
ความจริงเรามีกรอบเวลากำหนดไว้เราออกระเบียบเกี่ยวเรื่องการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินมานะครับแล้วก็วางกรอบว่ากรณีการตรวจสอบปกติเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่ตรวจสอบยืนยันก็คือตรวจสอบเริ่มเชิงลึกลงไปอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าบัญชีบางครั้งเนี่ย มีรายละเอียดทรัพย์สินไม่มากเช่นผู้บริหาร
ครับ
ค่ะ
ท้องถิ่นแต่พอผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงเช่นปลัดกระทรวงอธิบดีมีทรัพย์สินมาก
ค่ะ
อืม
ต้องใช้เวลาพอสมควรครับมีที่ดินเป็นร้อยแปลงอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เราก็ต้องเช็คทุกแปลงนะครับว่าเขาได้มายังไงซื้อขายกันเมื่อไหร่ซื้อจากใคร
ค่ะ
นะฮะรวมทั้งกรณีมีหุ้น นะครับอยู่ด้วยเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบคุณซื้อขายหุ้นจริงไหมนะครับหรือไม่แอบแฝงหรือมีการฟอกเงินเพราะฉะนั้นในกรณีที่มีรายละเอียดมากเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาแต่อย่างไรก็ดีนะครับเรามีกรอบเวลาชัดเจนที่ต้องดำเนินการเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยต้องสองปีเนี่ยต้องให้แล้วเสร็จนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็พยายามที่จะเร่งรัดเรื่องต่างๆอยู่นะครับให้ให้แล้วเสร็จตามกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดครับ
ครับ
ค่ะ
โหงานหนักงานเหนื่อยกดดันแบบนี้นี่หนักใจไหมครับในการทำงานฮะ
งานหนัก
ก็ มีบ้างครับผมก็คิดว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็คงเครียดกันเนื่องจากในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีการกำหนดกรอบเวลาดำเนินการที่ชัดเจนแล้วถ้าไม่เสร็จเนี่ยฝ่ายเจ้าหน้าที่อาจจะต้องถูกดำเนินการทางวินัยหรือถูกลงโทษทางวินัย
ค่ะ
หาว่าหย่อนยานหรือบกพร่องถ้าพิสูจน์ได้นะครับแต่ต้องให้ความเป็นธรรมเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับบางคนเรื่องมันใหญ่เขาทำทั้งวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช
ฮะ
แต่ปีนึงมันทำไม่เสร็จเพราะว่าเอกสารยังไม่ได้ไม่ครบ
่ ค่ะ
ผู้ถูกกล่าวหาประวิงถ่วงเวลาไม่เข้ามากระบวนการบ้างเรียกแล้วเรียกอีกไม่มาอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นมันใช้ระยะเวลาในแต่ละขั้นตอนพอสมควรต้องเข้าใจนะครับผมว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องนี้กฎหมายดีไซน์ให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาเต็มที่เพราะฉะนั้นบางครั้งผู้ถูกกล่าวหาเองใช้สิทธิ์ในการประวิงการที่จะเขามาให้ความร่วมมือกับปปช.เช่นการส่งเอกสารมาให้เรา
ค่ะ อืม
หรือเราขอเอกสารไปยังหน่วยต่างๆเนี่ยบางครั้งเขาก็ให้มาช้าบ้างอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
บางทีทรัพย์สินอยู่ต่างประเทศขอความร่วมมือจากทางหน่วยงานต่างประเทศก็ไม่ค่อยได้รับความร่วมมืออย่างนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับเอาละครับท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมถึงฟังทางบ้านไหมครับ
อืม
ครับก็ฝากในฐานะท่านผู้ฟังทางบ้านที่เป็นประชาชนท่านหนึ่งนะครับก็ถ้าท่านพบเห็นอะไรที่มันผิดปกติท่านคงรู้นะครับคนไหนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนเป็นนักการเมืองที่อยู่ใกล้บ้านท่านหรือที่ท่านติดตามอยู่นะครับ
ค่ะ
ท่านก็สามารถที่จะส่งข้อมูลมาให้ทางปปช.ได้ถ้าพบเห็นว่าเขามีพฤติกรรมเช่นร่ำรวยผิดปกติมีรถเก๋งหลายคันมีบ้านหลายคันมีภรรยาหลายคน หรือถ้าท่านเคยตรวจสอบบัญชีของนักการเมืองนี้เคยดูจากสาธารณะเดินข่าวลง
ครับ
ท่านอาจจะเห็นว่าเอ๊ะ ทำไมเขาแจ้งว่ามีรถคันเดียวแต่ปรากฏว่าผมเห็นเนี่ยรถจอดที่บ้าน
ค่ะ
สามสี่ คันเอามาจากไหนแสดงว่าไม่ได้แจ้งนี่ก็สามารถแจ้งหรือชี้ช่องมายังปปช.ได้นะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
วันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านนิวัติไชยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปชที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ